สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้นะคะพบกับครูกิ๊กอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นชั่วโมงที่ 4 ใช่ไหมคะ เวลาบ่ายโมงนะคะ ถึงบ่าย2โมงนะคะ ก็จะมาเรียนวิชาศิลปะกับครูกิ๊กนั่นเองนะคะ เด็กๆวันนี้นะคะครูกิ๊กก็จะมาสอนเรื่อง วรรณะสีอุ่นกันเด็กๆรู้ไหมคะว่าวรรณะสีอุ่นมีสีอะไรบ้างนะคะถ้ายังไม่รู้นะคะ เราจะไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ วรรณะสีอุ่นนะคะ เราจะมาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ เด็กๆเด็กๆจะต้องอธิบายนะคะ ความหมายนะคะ แล้วก็เปรียบเทียบ วรรณะสีอุ่นกับวรรณะสีเย็น 2นะคะ เด็กๆจะต้องระบุชื่อสีนะคะ กลุ่มวรรณะสีร้อน และกลุ่มวรรณะสีเย็นค่ะ 3นะคะ สร้างสรรค์งานทัศนศิลป์นะคะ ด้วยหลักการใช้สีนะคะ วรรณะสีอุ่นกับวรรณะสีเย็นได้นะคะ เด็กๆ เด็กๆเห็นไหมคะว่านักเรียนคิดว่าอาหารเหล่านี้น่ารับประทานหรือไม่เพราะอะไร เด็กๆเห็นภาพนี้แล้วแฮมเบอร์เกอร์เป็นสีฟ้า เป็นเด็กๆเด็กๆอยากกล้ากินไหมคะ เด็กๆอยากกินไหมหรือจะเป็นแกงที่เป็นสีน้ำเงิน เด็กๆกล้ากินไหมเอ่ย เป็นครูนะคะ ครูก็ไม่กล้ากินเหมือนกันเพราะสีทำไมคะสีสันมันแบบ ไม่น่ากินนะคะ แล้วก็ ไม่ค่อยนี่ด้วยใช่ไหมคะแบบ มันแจ๊ดสีแจ๊ดไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คำถามชวนคิดนะคะวรรณสีอุ่นให้ความรู้สึกใดบ้าง เด็กๆเห็นสีแล้ว เด็กๆรู้สึกว่าให้สีแบบไหนบ้างคะ อาจจะเป็นแบบว่าอะไรวะ อารมณ์มันตื่นเต้นใช่ไหมคะ ตื่นเต้นเล่าร้อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมใช่หรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ วรรณสีอุ่นนะคะ หมายถึงชุดสีที่ประกอบด้วยสีส้ม สีเหลืองนะคะ สี อะไรคะ สีส้มแดงนะคะ สีแดง สีม่วงแดงนะคะ อันนี้เรียกว่าวรรณะสีอุ่นนะ จะให้ความรู้สึกตื่นตา มีพลังนะคะ อบอุ่นนะคะ อบอุ่น สนุกสนานและดึงดูดความสนใจได้ดีนะคะ โครงสีอุ่นนี้นะคะ สภาพโดยรวมจะมีความกลมกลืนนะคะ ของสีมากนะคะ ควรมีสีเย็นมาประกอบบ้าง ทำให้ภาพมีความน่าสนใจมากขึ้น พูดหลักๆเลยคือวรรณะสีอุ่นนะคะ เด็กๆจะมีสีส้ม สีแดง สีเหลือง ส้มแดงนะคะ ม่วงแดง พวกนี้นะคะ จะไปโทนออกแดงหมดเลยนะคะ จะให้ความรู้สึกอะไร ตื่นเต้น ตื่นตา มีพลัง แล้วก็อบอุ่นนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้คือวรรณะสีอุ่นกับความรู้สึกนะคะ เด็กๆรู้ไหม ว่า วรรณะสีอุ่นก็จะให้ความรู้สึกร้อนแรงเหมือนกันเห็นไหมคะ ครูบอกแล้วว่าวรรณะสีอุ่นจะให้นักเรียนนึกถึงไฟ ไฟสีอะไร อันนั้นแหละค่ะ คือวรรณะสีอุ่น เพราะว่าไฟมันทำไมคะ เวลาเราเข้าใกล้มันจะรู้สึกทำไมคะ ร้อนนะคะ ร้อนก็คือไฟเราจะออกเห็นเป็นสีส้ม แดงเหลืองพวกนี้ใช่ไหมคะอ่ะพวกนี้ก็จะเป็นวรรณะสีอุ่น เพราะว่าเปรียบเสมือนไฟเลย ไฟรู้สึกยังไง อันนี้ก็เป็น ใช่ไหมคะ เป็นวรรณะสีอุ่นเลยนะคะอ่ะ ก็คือจะให้ความรู้สึกร้อนแรงนะคะถ้านักเรียนนึกถึงสีวรรณะสีอุ่นไม่ออกให้นักเรียนนึกถึงไฟ ไฟมีสีอะไร อันนั้นแหละค่ะ คือวรรณะสีอุ่นก็คือเหลือง แดงแล้วก็ส้มนะคะ ก็จะให้ความรู้สึกเร่าร้อนหรือร้อนแรงนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้ก็คือนึกถึง อีกอย่างหนึ่งที่ครูให้นึกถึงคือดวงอาทิตย์ เด็กเห็นไหมเวลาเราโดนดวงอาทิตย์แสงจากดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะ เราก็จะร้อน ให้ความรู้สึกร้อนก็คืออุ่นนั่นเองใช่ไหมคะอ่ะก็จะมีสี ส้มเหลืองเหมือนกัน ก็จะให้ความรู้สึกอบอุ่นให้นึกถึงพระอาทิตย์นั่นเองนะคะ ต่อมา ให้นึกถึงอะไรคะ ไฟเหมือนกัน ไฟก็คือเหมือนอันเมื่อกี้เลยใช่ไหมคะ ก็จะให้รู้สึกเร่าร้อนร้อนแรงหรือว่ารุนแรงก็คือสีจะโทนเดียวกันหมดเลยนะคะ ส้ม ส้มแดง เหลือง เหลืองแดงอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะอันนี้ก็จะคือให้ความรู้สึก อะไรคะ รุนแรงนั่นเองนะคะ จากภาพนี้นะ ภาพนี้เด็กๆเห็นแล้วนะคะ ก็จะให้ความรู้สึกอะไรคะ สว่างสวายรุ่งโรจน์รุ่งเรือง เพราะว่าอะไรคะ จากภาพเห็นไหมคะ ก็จะเป็นโคมลอยอ่ะก็คือไฟเหมือนกันใช่ไหมคะ ก็จะให้สีเหลืองสีส้มนะคะอ่ะก็จะให้ความรู้สึกรุ่งเรืองรุ่งโรจน์แล้วก็สว่างนั่นเองนะคะ เมื่อนักเรียนมองเห็นภาพนี้นะคะ ต่อมานะคะ อันนี้ก็คือเห็นภาพนี้แล้วก็จะให้ความรู้สึกอบอุ่นสงบรุ่งเรืองนักเรียนเห็นไหมท้องฟ้าก็จะเป็นออกสีส้มๆเหลืองๆม่วงแดงเห็นไหมคะ ก็จะเป็นโทนสีวรรณะอุ่นเหมือนกันนะคะ ต่อมาอุ๊ยอันนี้เป็นรูปอะไรเอ่ยเด็กๆรู้ไหม เด็กๆรู้ไหม ถูกต้องเป็นดินค่ะดินแต่มันดินที่แห้งแล้งมากก็คือดินมันจะแตกใช่ไหมแตกเลยใช่ไหมคะเพราะมันแห้งแล้งมากนะคะ ก็เลยให้ความรู้สึกคือแห้งแล้งนักเรียนลองไปดูดินนะคะ ที่มัน แห้งแตกเป็นระแนงแบบนี้นะคะสีมันก็จะออกเป็นสีอะไรคะส้มๆแดงๆใช่ไหมคะพวกนี้ก็จะให้ความรู้สึกแห้งแล้งนะคะ เวลาเราดูภาพนี้เรารู้สึก ต้องการอะไรมากกว่านี้นะคะ ต่อมานักเรียนเคยกินไหมนะคะ เคยกินไหมมันเป็นสุกี้หม้อใช่ไหมคะสุกี้หม้อหรือว่าราเมงหม้อใช่ไหมที่มันจะมีผักนะคะ ผัก มันก็จะมีผักเห็นไหมผัก มีอะไรเต้าหู้ใช่ไหมคะไส้กรอกพวกนี้นะคะ แล้วก็เส้นมาม่าเด็กๆเห็นไหมว่าภาพนี้มันจะออกเป็นสีส้ม ส้มแดงเหลือง เวลามองแล้วก็รู้สึกทำไมคะมันร้อนเพราะมันอยู่ในเตา ก็บอกแล้วไงคะว่าถ้าส้มนึกถึงส้มนึกถึงเหลืองนึกถึงแดง ก็จะเป็นนึกถึงทำไมคะไฟเลยให้นักเรียนนึกถึงไฟก็จะเป็นวรรณะอุ่นนั่นเองนะคะ เวลาเรามองภาพนี้รู้สึกอุ้ยอยากกินข้าวอยากรับประทานอาหารนะคะทำให้ทำไมคะเรารู้สึกหิวหรือน่ารับประทานเด็กๆเคยเล่นไหม เล่นเฟซหรือว่าดูละครอะไรตอนดึกๆใช่ไหมคะเราเลื่อนไปเจอภาพอาหารเด็กๆเห็นไหมเวลาไปเจอภาพอาหารปุ๊บโอ้ยหิวท้องร้องเลยพอภาพอาหารมาน่ากินใช่ไหมคะมันดึงดูดเรานะคะ ต่อมานะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างงานศิลปะนั่นเองเด็กๆเขาเรียกว่า sunflower นะคะ sunflower คือดอกอะไรคะ ทานตะวันนะคะ อันนี้ก็คือเป็นโทนสีวรรณะอุ่นนั่นเองเพราะว่าอะไรโทนสีวรรณะอุ่นทำไมคะ ก็ให้นึกถึงไฟใช่ไหมไฟมันมีกี่สีล่ะไฟมันมีสีอะไรบ้างนะจะนักเรียนจะได้จำได้ เวลาครูถามว่าวรรณะสีอุ่นมีสีอะไรให้นักเรียนนึกถึงไฟนึกถึงดวงอาทิตย์นะคะ ก็คือมีสีเหลือง สีส้ม สีแดง ส้มแดง ม่วงแดง พวกนี้นะคะ จะออกไปโทนประมาณนี้นะ ก็จะให้สีวรรณะอุ่นนั่นเอง เวลามองแล้วก็จะรู้สึก ร้อนแรงรุนแรง ตื่นตาตื่นใจนะคะ แล้วก็ดึงดูดด้วยนะคะ อันนี้วันนี้นะคะก็จบเรื่อง วรรณะสีอุ่นไปแล้วนะคะครูก็จะให้เด็กๆนะคะทำใบงานนะ ก่อนอื่นให้เด็กๆเปิดไปใบงานศิลปะนะคะ วิชาศิลปะเลยเรื่องสีวรรณะอุ่นเด็กๆเห็นไหม เห็นยังคะ ให้เด็กๆนะคะวาดรูปนะคะวาดรูป วาดภาพนะคะวาดภาพอะไรก็ได้แล้วก็ให้เด็กๆนะคะใช้สีวรรณะอุ่นนั่นเองนะคะใช้สีวรรณะอุ่นนะในการวาดภาพตรงนี้นะคะให้วาดภาพอะไรก็ได้นะคะแล้วก็ใช้สีโทนวรรณะอุ่นนั่นเองนะคะวรรณะอุ่นนะตัวปลาให้นักเรียนระบายสีเช่นสีวรรณะอุ่นมีสีอะไรบ้างเช่นสีแดงนักเรียนก็ระบายสีแดงสีเหลืองสีส้ม ส้มเหลืองส้มแดงมีอะไรอีกคะ ม่วงแดงอะไรอย่างเงี้ยที่ให้วรรณะสีอุ่นนะคะจากภาพที่ดูสไลด์ไปเมื่อกี้ที่ครูสอนนะมันจะบอกหมดเลยนะคะ ให้นักเรียนระบายตามสีตัวปลานะตัวปลาเนี่ยมีสีวรรณะอุ่นกี่สีใช่ไหมคะก็ระบายไปเลยสีเหลืองสีส้มสีแดงแล้วก็มีสีอะไรอีกระบายไปพอเสร็จแล้วก็ให้นักเรียนนะคะวาดภาพ วาดภาพอะไรก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ วาดภาพอะไรก็ได้ตรงนี้นะคะวาดภาพ จากนั้นให้นักเรียนใช้สีโทนวรรณะอุ่นนั่นเองนะคะ ในการระบายภาพทำเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ถ่ายรูปนะคะ ส่งมาให้ครูด้วยเป็นการบ้านนะคะ ลงไปในไลน์เพื่อครูจะได้รู้ว่าเด็กๆนะคะทำแล้วแล้วก็ได้เรียนวิชาครูแล้ว ใครไม่ส่งถือว่าไม่ได้เข้าเรียน ครูก็จะหักคะแนนด้วยนะคะเป็นการเช็คชื่อไปในตัวนะคะ เด็กๆก็จบแล้วนะคะ เรื่องวรรณะสีอุ่นนะคะ คาบหน้าครูจะสอนเรื่องวรรณะสีเย็นนะคะให้นักเรียนนะคะ กลับไปทำให้เรียบร้อยนะคะ ระบายสีให้สวยงามนะ ก่อนที่เราจะเจอกันในคาบเรียนหน้านะคะ ให้เด็กๆนะคะ เข้าไป search คำว่าใน YouTube นะคะว่าเรียนวิทยาศาสตร์กับครูกิ๊กนะคะ แล้วก็เข้าไปกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วกดกระดิ่งด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะคะ ที่จะเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ และวิชาศิลปะกับครูกิ๊กนั่นเองนะคะแล้วไว้เจอกันใหม่คาบเรียนหน้านะคะ บ๊ายบาย